สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยที่รักทุกท่านครับพี่น้อง FC พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านเมื่อจะไปทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับ พบกับในรอบของวันพฤหัสที่ 18 พฤษภาคมเนาะ พฤหัสที่ 18 แนวทางจะเฮงจะปังแค่ไหนไปลุ้นไปเชียร์ด้วยกันเนาะเดี๋ยวก็อื่นมาซบก็ดื่มสนุกแนวทางวันพุธที่ 17 ใครเฮงใครปังทั้ง4หน่อยและลาวครับ เฉพาะกิจครับ 6 9 5 ล่าง 27 พิเศษครับ 515 ล่าง 59 ปกติครับ 949 ล่าง 36 ปิดท้าย VIP 660 ล่าง 38เลื้อยลงมาเป็น 36 เป็น 38 เลยเนาะ แต่ถ้าใครจับเลขไหลก็ดูนะครับจากรอบเฉพาะกิจเนี่ยมันจะมารอบในรอบของ VIP ทุกวันเลยนะครับจับให้ดีเนาะ ล่างเนี่ยมันจะลงมา VIP ทุกวันเลยเนาะ นี่ก็ 38 เนาะ7เป็น 3 2 เป็น 8 ไหลลงมานี่เนาะ รอบแรกก็โอ้โหใจหายใจคว่ำเลยครับ เด่น 2 มาครับแต่เจาะไม่เข้าเนาะเด่น 9 ก็มา แม่ดูสิให้ 29 มา 59 ให้ 16 มา 15 ให้ 28 26 มา 27 เบิ่งที่ละ ปกติครับให้ 84 เจาะ 49 เป็นไงปังครับตรงๆเลยเนาะ VIP ครับให้ 08 มาทั้งบนทั้งล่างเลยเด่นแต่เจาะ 60 ได้ตัวเดียวแม่ก็ ตรงๆรอบ 2 รอบก็พอแล้วเนาะอ้าวก็ยินดีกับ FC ถึงที่ปังเนาะปังเน้นๆตรงรอบนะครับ 4960 เนาะ2 ทุ่มเสาฝั่งโขงครับวันนี้ต้องขออภัย เจาะแบบตามใจแอดอีกแล้วแต่ว่าวางให้แบบ แม่ตอนแรกเป็น 6 นะต้องขออภัยแก้เป็น 5 ไม่งั้น 3 ตัวเน้นๆเลยเนาะ846 98 ครับสำหรับลาวพัฒนาเนาะเด่นมาอยู่เนาะเด่น 8 เด่น 4 เข้าอยู่โอ้โหแต่ไม่น่าเปลี่ยนเลยถ้าไม่เปลี่ยนนี่พี่น้องปังกันน่าดูเลย3ตัวตรงเนาะ ขออภัยครับอ้าว ตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดนะจ๊ะ มาดูสีน้อยในรอบของวันพฤหัสที่ 18 กันต่อเนาะ พฤหัสที่ 18 แนวทางฮานอยมัดรวมสู่จอพิฆาตสีน้อย ใครจะเฮงจะปังเศรษฐีใครจะเป็นใครเนาะสายเบิ้ลจะเป็นยังไงมาลุ้นกันเมื่อวานเบิ้ลไม่มาเนาะ วันพฤหัสอะไรก็เป็นไปได้นะครับเบิ้ลมันไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้านะมันมาเน้นๆเลยเนาะเอา มาลุ้นกันต่อครับกับ4น้อยเนาะเฉพาะกิจ ให้ 67 ครับพิเศษให้ 28 ปกติให้ 64 VIP ให้ 19นะ ดูสิว่าเจาะตรงรอบจะปังเหมือนเมื่อวานนี้ไหมเนาะอย่างเมื่อวานก็ปกติก็เจาะตรงรอบเนาะ49 VIP เด่นก็มาทั้งล่างทั้งบนเลยแต่เจาะบนได้อย่างเดียวคือ60นะครับเมื่อวานนี้ก็ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้อง FC ที่เฮงที่ปังเนาะในรอบของเมื่อวานนี้โอ้โห ในกลุ่มฮานอยก็ดีไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง FC ทาง YouTube ก็ปังน่าดูเนาะสายรูดเมื่อวานปรัดเลยทุกรอบมาหมดเลยเด่นอ้าวก็ยินดีด้วยยังไงก็ตามแต่พอดีนะหวยมีเข้ามีหลุดครับ นอกตาราง3406อ้าว ว่าไงจ๊ะเด่นเมื่อวานนี้มาครบจบกระบวนเนาะสำหรับเด่นรอบ เด่นวันเมื่อวานนี้เป็นเด่นวันมาดีมากเลยครบทุกตัวเลยเนาะก็ถึงบอกว่าให้ตามเด่นวันไว้เนาะ หนักๆเลยอ้าว771133นะครับยังไงก็อย่าเผลออย่าพลาดสำหรับสายเบิ้ลยังไงมีเฮงมีปังเนาะ นอกตารางเจาะให้เน้นให้หมดแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางทั้ง4หน่อยชุดนอกตารางและในตาราง นะครับชอบนอกตารางตามนอกตารางชอบในตารางตามในตารางเนาะหรือชอบทั้งสองรอบก็ใช้เด่นวันไปประกบกับเด่นรอบยังไงก็เฮงปังครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์นะครับสำหรับพี่น้องทาง YouTube ก็ดีนะครับดูแนวทางแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจเอมินเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิป แม่นๆปังๆให้ตลอดทุกวันยาวๆเนาะอ้าวขอบคุณและสวัสดีขอให้เฮงๆปังสวัสดีครับ